อ่ะมาแล้วนะครับมาแล้ว Justin Bieber นะครับ Justin Bieber Justin Bieber Justin ตกลงกูชื่อเฮียอะไรเนี่ยตึง One Time นี่คือเพลง One Time แต่ ไม่มีใครมาทำร้ายหัวใจ one time ทำอะไรก็ต้อง one time จะไปขี้ก็ยัง one time จะไปหาแม่ก็ one time แล้ว one time คืออะไร เดี๋ยวจะตอบให้ one time มันคือ one time การเมืองมันห่วยแตก กินส้มตำใส่ปลาแดก work ว่า แล้วมันจะเป็นยังไง เวลามีเมียทำยังไง ก็ one time เวลามีน้องทำยังไง ก็ one time เวลาจะจึ๊กกับเมียทำยังไง ก็ one time แล้ว one time คืออะไร มันคือจะบอกให้นะ one time ก็คือคนบ้า คนบ้าไม่ใช่คนไม่ดี แล้วฉันสติไม่ดี ฉันมีอยู่สามร้อย ฉันมีอยู่สี่ร้อยฉันสติไม่ดี ฉันคือคนบ้า เฮ้ยมัน สติก็ดีแต่ฉันน่ะเป็นคนบ้า ฉันน่ะคือคนบ้า อยากดูคนบ้าฮาเฮไม่ต้องไปดูที่ไหนก็มีแต่ฉันนี่ไง ไม่ต้องไปหาไกลไกลฉันเนี่ยแหละคนบ้าฮาเฮ อะไรก็ one time เอะอะอะไรก็ one time จะดูอะไรก็ one time เวลาติ๊กติ๊กก็ one time แล้ว one time คืออะไร มันคือคนบ้า ฉันมีอยู่สามร้อย ฉันเป็นคนไม่ดี อี ฉันคือคนบ้า ฉันคือคนบ้า เอามันไปเก็บทีดิ ฉันคือคนสติดี แต่ใครก็ว่าฉันดี ฉันเป็นคนบ้า อืมอืมอืม อืม เอามันไปเก็บทีดิไอ้เนี่ย ใครว่ากูเป็นเกย์ อะไร เปลี่ยนเพลงอะเป็นเกย์ผิดตรงไหน ฮะ